ไปปราบมัน เจ้าพอรู้ไหม เออ เดี๋ยวข้าจะไปตามหาตัวมันอีก ดีทุกคน นี่ องค์ราชา จะไปเมืองลับแล แต่ รอบนี้ องค์ราชาจะไม่ได้กลับมาแค่คนเดียว องค์ราชา จะไปเอาเพื่อน ที่เมืองลับแล ที่คนนี้ มันเคยสู้กับองค์ราชามา กับ ไอ้ห้อย จนไอ้ห้อยแพ้ไป แล้วชาตินี้ ไอ้ห้อยก็กลับมา ไอ้ เพื่อน องค์ราชา ก็ไม่รู้ว่า ไอ้ห้อยกลับมาจะเอาคืน องค์ราชา แต่ตอนนี้องค์ราชา เลย ถ่ายคลิป ให้พวกเจ้าดู องค์ราชา กำลังไป ตามหา ตาม เพื่อนองค์ราชา งั้น องค์ราชา ขอใช้เวลากันเดินก่อน ตอนนี้ องค์ราชาก็มาไกลแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงเมืองลับแล ก็ต้องเดินอีกแสนไกล นี่องค์ราชาก็ได้มาคนเดียวนะ ไม่มีใครมา แม้แต่คนเดียว ก็เดินอีก สิบลูกเขานะ เพื่อจะไปให้พวกเจ้าดู เพื่อนองค์ราชา แล้ว ชาจะได้รู้ว่า เพื่อนคนนี้ มันจะแก้แค้นไอ้นั่นไหม อืม แต่ตอนถ้าองค์ราชาจะเรียกมันมาตอนนี้ มันก็มาได้แต่องค์ราชา อยากไปถ่ายคลิปให้พวกเจ้าดู ทุกๆคนเลย ที่เข้ามาดู คลิปของเจ้าเบิร์ด ราชาจะมาถ่ายให้พวกเจ้าดู เพื่อนองค์ราชา เก่งกล้ากับองค์ราชาอีก ถึงจะมีอายุ แล้ว แก่กับองค์ราชา แต่มีวิชาเยอะกับองค์ราชาอีกองค์ราชาจะขอนั่งสมาธิเพื่อทำสมาธิก่อน แต่เพื่อนองค์ราชาวิชาเยอะกับองค์ราชา คนนี้มีอาจารย์หลายคน แต่องค์ราชาจะมีอาจารย์อยู่คนเดียว เพื่อนขององค์ราชา ก็ได้เรียนวิชากับอาจารย์หลายๆคนที่สอนมา เพื่อปกป้องหมู่บ้าน เมืองลับแล องค์ราชาก็ต้องไปปราบมัน เพื่อจะได้รู้ว่า ไอ้เจ้าห้อยอยู่ไหน ต้องไปตามเพื่อนองค์ราชาให้ไปปราบ ไอ้เจ้าห้อย ไม่รู้ว่าเพื่อนองค์ราชาจะปราบได้หรือเปล่า จะปราบไหวไหม เดี๋ยวองค์ราชา จะขอนั่งสมาธิก่อน องค์ราชาจะขอนั่งสมาธิก่อนนะ เพื่อเปิดจิตให้เพื่อนองค์ราชาได้มาหา แต่องค์ราชาจะไม่เดินไปหาแล้ว จะให้เพื่อนองค์ราชามาหาเอง เพื่อเปิดจิตก่อนนะ ตอนนี้ เพื่อนองค์ราชาก็มาแล้ว มาใกล้ถึง องค์ราชาแล้ว ตอนนี้ เพื่อนองค์ราชา เดี๋ยวจะนั่งรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะบอก วิชาของเพื่อนองค์ราชาให้ ที่ เพื่อนองค์ราชาไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น แม้กระทั่งมันยังไม่กลัวองค์ราชาเลย เหมือนเป็นอาจารย์ขององค์ราชาคนหนึ่ง ที่เคยสอนวิชาองค์ราชามา องค์ราชาบอกว่า จะนับเป็นเพื่อน จะนับเป็นอาจารย์คนหนึ่งแต่ เพื่อนขององค์ราชา ไม่ให้นับเป็นอาจารย์แต่ให้นับเป็นเพื่อน อืม ตอนนี้เพื่อนองค์ราชา ก็ได้มาแล้ว อยู่นั่น รอต้องนาน ก็จะมาถึง เพื่อน เจ้ารู้ยัง
ว่าไง
ว่าไอ้ห้อยจะมาล้างแค้นข้า เมื่อชาติที่แล้ว
ไอ้ห้อยไอ้เวรนั่นน่ะล่ะ
ใช่ที่เจ้ากับข้า ไปปราบมัน
อืม
มันจะมาเอาคืน
แล้วมันอยู่ไหน
เราต้องไปตามหาอีก
แล้วเจ้าเป็นยังไง
ก็แย่
เจ้าได้สู้กับมันบ้างยัง
ไปสู้แล้วข้าสู้ไม่ได้มันไปเล่นวิชามนต์ดำมาจากไหนไม่รู้ ข้าสู้ไม่ได้เลย มีแต่เจ้าที่จะช่วยข้าได้
โอเค
ข้าแย่มากตอนนี้
ไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ใช่ แล้วมันจะมีมีด ดาบอาคมของมัน ดาบมนต์ดำของมัน
อืม
ที่เก่งกล้า แต่ข้าได้ทำดาบขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
เพื่อจะไปสู้กับมัน
อืม
ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหม
อืม
ข้าจะให้เจ้า ลงวิชาตรงดาบข้าให้ก่อน
ได้ได้
เพราะข้า ทำอะไรมนต์ดำแบบนี้ไม่ได้มีแต่เจ้าทำได้เพราะเจ้า มีอาจารย์หลายคน ที่สอนเจ้ามา
แต่เจ้าพอรู้ไหม มันไปเล่นวิชาอาคม มาจากใคร
ข้าก็ไม่ทราบ เหมือนกัน ข้าก็สัมผัสดูแล้วข้าก็ไม่เห็น ไม่รู้ด้วยว่าข้า ว่าเจ้านั่น ไปเรียนวิชามาจากไหน
ถ้าเจ้าไม่รู้ข้าคงคิดว่า มันน่าจะไปเล่นวิชาอาคมมากับอาจารย์มันแน่
ใช่ อาจารย์มันน่าจะมีมีวิชาเยอะ แต่ข้าเลยมาตามเจ้า
อาจารย์มันข้าก็เคยสู้กับมันมาแล้ว
ใช่เหรอ
วิชา ใช่ อาคมก็ไม่เบาเหมือนกัน
อย่างนั้น มันก็น่าจะไปเรียนวิชาจากอาจารย์คนนั้นมาแน่นอน
ใช่ ถ้าเจ้า
ถึงว่าทำไมข้าสู้ไม่ได้เลย
ไอ้พวกเนี้ย มันเล่นของมนต์ดำของข้า มันแข็ง วิชา แบบเจ้าคงอาจจะสู้มันไม่ค่อยได้ น้อยที่จะสู้มันได้
ใช่
นอกจากจะเอาประจำเดือนของหญิง แล้วก็ผ้าถุงเอาไปครอบพวกมันถึงวิชาพวกมันจะเสื่อม
เออ เดี๋ยวข้าจะไปตามหาตัวมันอีก ข้าหาก็ไม่เจอสักทีหนึ่ง
ตอนนี้ ข้าคงคิดว่า มันน่าจะไปหาอาจารย์มัน
ก็น่าจะใช่
อาจารย์มัน อยู่ฝั่ง พม่าเขมรโน่น ถ้าเราจะเดินทางไปหาอาจารย์มัน ต้องใช้เวลาการเดินทางนานมาก
ถ้าเราไปเราก็
เหมือนเราไปเสี่ยงตายกัน เพราะเราไปถึงอาณาเขตพวกมันเลย
ใช่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าอาจารย์มัน มันก็มีวิชาอาคมที่มีเยอะมาก ข้าเคยสู้กับมัน มันเอาควายธนูขวิดข้า จนข้าได้บาดเจ็บ แต่ข้าดีนะ ข้ายังมีวิชาอาคมที่พอสู้มันได้ตอนนั้น ไม่งั้นข้าก็คงตาย เหมือนเจ้า
ข้าตามหาไอ้ห้อยเลยว่าแล้วข้าไปสู้กับมัน ข้าก็สู้ไม่ได้ จนข้าบาดเจ็บกลับมาหลายรอบมาก
เจ้าอย่าเอาไปเสี่ยงชีวิตกับของพวกนี้เลย มันอันตราย ของเจ้ากับของพวกมัน มันคนละอย่างกัน ดีนะ มันไม่ได้เอาควายธนูขวิดเจ้า ถ้ามันเอาขวิดเจ้า เจ้าตายแน่
ข้าว่าไปตามหาตัวมันเลยไหม
ไป เสียเวลาเลย มันจะมีวิชาอาคมมากกว่านี้
เราต้องจัดการมันให้ได้
เจ้านำทางไปเลย
เราว่ามันน่าจะอยู่ไม่ไกล แต่เราต้องเปิดป่าทำพิธีเปิดป่าอีก
ใช่ มันใช่ แล้วใครจะเป็นคนทำพิธีเปิดป่า ข้าหรือเจ้า
เจ้า
ไป
คิดว่าจะเจอตัวมันไหม
เจ้าจงจำไม้อันนี้ไว้ ถ้าเราเดินออกมา
ได้
เราต้องทิ่มอีกด้านหนึ่ง
รู้สึกเปิดป่าข้ารู้สึกแย่เลย
เจ้าไม่ต้องกลัว เจ้ามากับข้า
ที่ข้าไปตามเจ้าเพราะข้าอยากให้เรื่องนี้ จบไวๆ ให้มันไปเกิดใหม่สักทีหนึ่ง
ข้าได้ข่าวว่า มัน ไปยังหมู่บ้าน ของลูกเจ้าเลยใช่ไหม
ใช่ ที่ข้ามาตามเจ้า อยากให้เรื่องนี้จบไวๆ ข้ากลัว มันไปฆ่าพวกมนุษย์ ตายกันหมด ข้ารู้สึกข้าเปิดป่า เจ้าเปิดป่าให้ข้า ข้ารู้สึกแย่
ถ้าไม่เปิดตาเจ้าจะไม่ค่อยเจอตัวมัน น้อยที่จะเจอตัวมัน
ข้าก็กลัวพวกมนุษย์เป็นอันตรายพวกลูกข้า ที่ข้าก็กลัวองค์หญิง เป็นอันตราย
แล้วเจ้าองค์หญิงกลางน้อยเป็นยังไงบ้าง
ก็ดี
ตอนเด็กๆก็น่ารักดีนะ
ใช่ ข้ากลัวข้าตายไปข้ากลัวไม่ได้เจอลูกหลานข้า
เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าปราบมันเอง
ได้
หมอนี่ มันจะเอาทุกอย่างเลย
อันนี้ก็ยามเย็นแล้วนะ
ใช่
ถ้าดึกเมื่อไหร่เราแย่แน่
ใช่
เพราะว่า ไอ้เจ้าเนี่ย มันเล่นอันตราย มันจะเล่นดึกๆ เราคิดว่าเราถอยก่อนไหม
แล้วแต่เจ้า
แต่เจ้าต้องไปพักกับข้าเพื่อ พรุ่งนี้
ทางนี้ ข้าดูแล้ว มันน่าจะต้องมีอะไร ทางนี้ก็เหมือนกัน
ข้าว่า
เราถอยก่อน
ไม่ นั่น พรุ่งนี้ เจ้ากับข้าค่อยมา
ได้
จะไปเอาคืนมัน
ได้
ตอนนี้องค์ราชา ก็ได้เดินออกมาใกล้ถึงเมืองแล้ว กับเพื่อนของข้า
แล้ว เราจะต้องเดินทางไปหาลูก ลูกเจ้าเหรอ
ใช่
ไกลไหม
มันไม่ไกลถ้าถึงเมืองเมื่อไหร่ เมืองมนุษย์เมื่อไหร่ ลูกข้าก็อยู่เมืองนั่นแหละ
แต่เมืองมนุษย์อันตรายไหม ข้าไม่เคยไปเหยียบเลย
ไม่อันตราย
ข้า ข้าได้อยู่แต่ในป่า ทำวิชานั่งสมาธิ งั้นเราคิดว่าเรารีบเดินทางกันดีกว่า
ใช่ งั้น องค์ราชาจะขอลาตัวแค่นี้นะ ก็ใกล้จะถึงเมืองแล้ว
อันนี้คืออะไร เจ้ารู้ไหม
มันก็คือท่อ ที่เจ้าเบิร์ดบอกไว้ มันคือท่อน้ำ
อืม
ที่น้ำมันจะไหล ตามท่อนี่ไป
อ๋อ ข้าไม่เคยพบไม่
ถ้าเจ้าไป เมืองมนุษย์เมื่อไหร่เดี๋ยวข้าบอกเจ้าเอง
อืม
มันทันสมัยมาก
อืม
ข้าชอบมาก
อืม
เมือง ในเมืองมนุษย์มีของใหม่ๆทั้งนั้นเลย
อืมข้า
ที่เราไม่เคยเจอ
อืม
ข้าชอบสุดๆ
ข้าไม่เคยพบไม่เคยเจอ ไปเราเดินทางออกกันดีกว่า
ไป